ตอนเทิดไท้ไทยส่องฟ้า
อร่อยแน่มื้อนี้
โอ้ยโอ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ยใครมาแห่ขันหมากแถวนี้เนี่ยโอ้อ้าวอุ้ยทาซานโอ้ยอุ้ยลิงตูดแดงนี่
เจ้าป่าไวๆมาว้าว โอ้ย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  ลงจอดเต็ม10ได้3
เอาจริงๆนะจะเป็นลิงตูดแดงนี่จะเล่นอะไรกันเนี่ยฮะโอ้ย
ไวไวไม่ใช่ลิงตูดแดงไวไวคือนกเจ้าป่าต่างหากแล้ว
ไวๆเนี่ยนะ แล้วที่ให้ไปหาฟืนเนี่ยไปหามาได้หรือยังล่ะ
ใช่จ้ะไวไว หามาได้หรือยังจ๊ะ หามาแล้วอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไวไวโหนมานั่นแหละไปดูสิ
เอาละเอาละก่อกองไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพวกเราเตรียมอาหารมาทำกินกันนะวันนี้เราจะมีแคมปิ้งรอบกองไฟกันด้วย
รอบกองไฟว้าวว้าวว้าวทำให้ไวไวรู้สึกเหมือนไวไวเป็นเมาคลีลูกหมาป่าเลย
เอาจริงๆนะ เมื่อกี้ยังจะเป็นเจ้าป่าอยู่เลยตอนนี้จะมาเป็นลูกหมาซะแล้วเอาจริงๆนะ
จริงๆ
จะเป็นลูกลิงตูดแดงต่างหากล่ะ
โอ๊ยด็อกเตอร์เนี่ยทำไวไวเสีย feel หมดเลยนะเนี่ย
เอา
โอ้
จริงๆนะ
ย
กลับไปเอาฟืนมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจ้าต้องมาช่วยฉันทำอาหารด้วยนะเจ้าลิงตูดแดง
ไม่น่าทำคอมพิวเตอร์พังเลยต้องมาเจอด็อกเตอร์ จ้าเดี๋ยวฉันไปช่วยไวๆเอาฟืนนะจ๊ะเดี๋ยวจะมืดสักก่อน มีแต่จริงใจเด็กหญิงที่น่ารักเท่านั้นที่เข้าใจไวๆที่สุด จ้าเดี๋ยวเราไปกันนะจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะใฝ่รู้จริงใจและไวๆวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูโครงการป่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริแบบนี้เนี่ย
รู้สึกสนุกมากเลยละฮะคุณอาไม่น่าเชื่อว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์มีมากมายถึงเพียงนี้
หนูก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะในป่าแบบนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะแถมยังเห็นดวงดาวมากมายบนท้องฟ้าด้วย
ฮะ นั่นดาวอะไรนะฮะดร.สุชาติ
หืม
ไหน
อ๋อ อันนี้เป็นดาวลูกไก่เนอะ
อ๋อ
ดาวลูกไก่
แล้วก็ อันนั้นก็ดาวในกลุ่มราศีสิงห์
แล้วมีกลุ่มดาวไวๆหรือเปล่านะ
เอาจริงๆนะ
จริงๆเลย
กลุ่มดาวไวๆน่ะไม่มีหรอก
เอา
มีแต่กลุ่มดาวลิงตูดแดง
อีกแล้ว
อาจจะมีนะ
ด็อก
เตอร์เนี่ยไม่ด็อกเตอร์จะเอาไวๆอีกแล้วนะ
มีดาวมากมายเต็มท้องฟ้าเลย สวยงามมากเลยฮะ
ใช่ บนท้องฟ้าน่ะมีทั้งดาวฤกษ์และดาวเคราะห์มากมาย
ว่าแต่ อย่างดาวเทียมเนี่ยเราจะเห็นหรือเปล่านะ
ดาวเทียมดวงเล็กจะตาย จะเห็นได้ยังไงล่ะเจ้าไวไว
เอาจริงๆนะ
อีกแล้ว
ดาวเทียมมองจากที่นี่ไม่เห็นหรอกแต่เราสามารถเห็นโลกกว้างได้ด้วยดาวเทียมนะ
เหรอ
ยังไงล่ะฮะดรสมศักดิ์
เอาจริงๆนะ
จริงๆ
นี่ไงอยู่กลางป่าแบบนี้เรายังรับสัญญาณโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมได้เลยนี่
ใช่
และนี่โทรทัศน์ขนาดเล็กที่สามารถดูผ่านดาวเทียมจากตรงนี้ได้เลยต่อไปนี้เราจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญแล้วล่ะ
โอ้ ดีจังคืนนี้ไวๆไม่พลาดละครหลังข่าวแล้ว
ดาวเทียมดวงเล็กเนี่ยเยี่ยมจริงๆนะคะ
เอาจริงๆนะที่พวกเรามีเทคโนโลยีใช้กันแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในพระราชดำริที่พระองค์ทรงริเริ่มขึ้นนะ
พระองค์ทรงดำริเหรอฮะ
พระองค์น่ะทรงชอบการศึกษาค้นคว้าโดยเฉพาะวิทยาการหรือเทคโนโลยีแปลกๆใหม่ๆเมื่อครั้งที่ประเทศได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมการบริหารขององค์การโทรคมนาคมทางดาวเทียมระหว่างประเทศซึ่งตอนนั้นดาวเทียมยังเป็นเรื่องใหม่ แต่พระองค์ก็ให้ความสนพระราชหฤทัยในด้านดาวเทียมสื่อสารวิทยุสื่อสารสร้างความชื่นชมให้กับชาวต่างชาติที่ได้เข้าเฝ้าเป็นยิ่งนักซึ่งแต่ละคนน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารระดับโลกทั้งนั้น และในเวลาต่อมาประเทศไทยเองก็ได้เริ่มใช้ดาวเทียมเพื่อการติดต่อสื่อสารภายในประเทศโดยดาวเทียมดวงแรกนั้นพระองค์ก็ได้โปรดเกล้าพระราชทานชื่อดาวเทียมดวงนี้ว่าไทยคม
ดาวเทียมไทยคม ได้ชื่อพระราชทานจากพระองค์เหรอคะเนี่ย
ดรสมศักดิ์ฮะ แล้วดาวเทียมไทยคมมีประโยชน์ต่อการสื่อสารของไทยมากไหมฮะ
เอาจริงๆนะ <laughs> เรื่องนี้สุชาติก็รู้ดีนี่นะลองบอกให้เด็กๆฟังหน่อยเถอะเพื่อน ตกลงเพื่อนเอาแบบง่ายๆนะ ดาวเทียมสื่อสารเป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่เป็นสถานีรับคลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสารและโทรคมนาคม รวมทั้งการสื่อสารภายในประเทศและระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ด้านกิจการโทรศัพท์โทรสารรวมถึงการถ่ายทอดสัญญาณวิทยุหรือสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเช่นการรับส่งสัญญาณรายการโทรทัศน์โดยตรงจากดาวเทียมสู่ผู้ชมตามบ้านเรือน อีกทั้งยังให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถรับภาพข้อมูลและเสียงไปจนถึงมัลติมีเดียที่มีขนาดใหญ่ผ่านเครือข่ายดาวเทียมถึงผู้ใช้อินเทอร์เน็ตโดยตรง นอกเหนือจากการใช้งานดาวเทียมเพื่อการสื่อสารแล้วประเทศไทยยังได้ใช้ดาวเทียมแบบอื่นๆอย่างเช่นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาและดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติที่ล้วนนำมาใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศด้วย
โอ้โห ดาวเทียมมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพระองค์จึงสนพระราชหฤทัยในเทคโนโลยีของดาวเทียมนะฮะ
พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก และตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี ที่ทรงคิดค้น ดัดแปลง และใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมที่ทันสมัยทุกประเภท ในการติดต่อสื่อสารต่างๆ เป็นผลดียิ่งต่อการช่วยเหลือดูแลประสบนิกรชาวไทย และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียว ที่ได้รับการถวายพระเกียรติเป็น Telecom Man of the Nation จากสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย เป็นสิ่งที่พวกเราชาวโทรคมนาคมภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
นั่นโอ้ดาวตกนี่นะนู่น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 
ดาวตกจริง ๆ ด้วย
อ๋อ
พวกเรามาอธิษฐานขอพรจากดาวตกกันเถอะ
ใฝ่รู้อธิษฐานขออะไรจากดาวตกล่ะ
ผมขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และทรงพระเจริญยิ่งยืนนานฮะ
เอาจริงๆนะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราทุกคนขอพรเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะ
ใครกันที่คอยค้นคว้าให้ชาวไทยตั้งแต่เริ่มมาให้เรามีช่องทางค้นหาสื่อสารค้นคว้าและแบ่งปัน ดาวเทียมที่ลอยบนฟ้าอินเทอร์เน็ตอยู่บนนภาผู้กลุยทางผู้เพียรค้นหาคนนั้นก็คือนายหลวงเพราะท่านคอยเริ่มปลูกสร้างรากฐานให้คนไทยจนวันนี้ไกลไกลไร้กังวล เพราะมีท่านคอยชี้ทางแก้ปัญหาในทุกชุมชนการสื่อสารก้าวไกลและมั่นคง ท่านคือพ่อหลวง แห่งการสื่อสาร ผู้วางรากฐานการสื่อสารของไทย ท่านคือนายหลวง บิดาแห่งการสื่อสารของไทย ให้พวกเราก้าวไปไกลพัฒนา